กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้กับ Misao part ที่ห้ากันแล้วนะครับ อาจจะ part หน้าเป็น part สุดท้ายแล้วมั้ง ตอนนี้ผมก็ มาถึงทางตันแล้วครับ ยัง ไม่รู้จะไปทางไหนต่อแล้วเนี่ย คือมันตันแบบตันจริงๆนะ คือไม่รู้จะทำอะไรแล้ว คือเราไปเปิดห้อง ผมเปิด security เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดมาก็เอาเลยเหรอ คือมันตันจนแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้ว แล้วก็ part ที่แล้วเราได้ของมาแล้ว ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นทางหลอก ไม่รู้ไปทำไม ช่วงนี้ก็หวัดกินด้วยครับ ไม่มีอะไรเลยหรอก อืม ห้องซ้าย ห้องซ้ายเราก็ไปไม่ได้ ไม่รู้ คือตอนนี้ผมต้องไปหาใครอะไรยังไงก็ไม่รู้ ไอ้ครูนี่ก็ยังไม่ไปไหนเลย เราอาจจะต้องหา Misao ให้เจอครับ แล้วก็มาบอกครู อันนั้นก็ยังสับไปเหมือนเดิม อ่ะสับต่อ อ่ะ ห้องครัวก็ไม่มีอะไรให้แล้ว นอกจากไอ้ผีมันกินดิบๆอย่างนั้น ก็เดี๋ยวไอ้ the dad father the the dad อะไร father อะไรนั่น เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะ อาจจะเป็นซีรีส์แยกไปอีก เพราะเกมนี้ซีรีส์เขาค่อนข้างที่จะทำเยอะ ไอ้ลูกบาสเราทำอะไรได้ไหม ในห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไอ้ลูกบาสที่ร่วงลงไปตรงนี้ก็ อ่าทางนี้มันคือทางไปต่อ ซึ่งเราสามารถจบได้เลยเนี่ย ทำเป็นเล่น แต่คือผมยังไม่อยากจบไง คือมันเหลืออีกหนึ่งดวงวิญญาณกับอีกสอง อ่า อีกสองของอะคิงไอคีอะ the key อีกสอง ซึ่งเราต้องหาไอคีอีกสองอันนั้นนะครับ แม้ว่าบางทีมันจะทำให้วิญญาณอ่อนแอก็เถอะ มันไม่มีอะไรพูดถึงเบสบอลแล้วอะ part ห้าจัดไป อ่า แล้วเราจะทำอะไรได้ไหม ห้องผอ.นี่มันต้องมีอะไรอีกแน่เลย สำรวจ แต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะ นี่ถ้วย ฟิล เดี๋ยวผมลองเดินไป กระเป๋าไม่มีแล้ว ผียังไม่มีแล้ว เดินไปไหนไม่ได้แล้วไปทางไหนได้มั่งเนี่ย เปิดเกมมายังมีทางเลือกนะ แต่ตอนพอมันใกล้เอ็นเกมหาทางไปไม่ได้ว่ะ ไม่ได้เลยจริงๆ อ๋อ นี่ไง เอ่อ crack cell phone โทรศัพท์ที่แตก โอเค เหลือหนึ่ง เอ้า ผมก็หาที่ใช้ไอ้นี่ได้แล้วนี่หว่า โห มัน มันควรจะได้ตั้งแต่ part แรกๆนะ แต่ผมลืมใช้แน่เลย อุ้ย นอนหลับได้เหรอ save กันเลย อืม หลับละ เดี๋ยว เรียบร้อยเป็นหุ่นแทนเลย หลับได้ไม่บอก อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้ทำอะไรไม่ได้ โอเค โห หลับกันใกล้หุ่น โอเค เก็บเดทน่าจะได้เยอะอยู่อะ item list เราได้ครบแล้วอะ เอาปลุกกัน เดี๋ยวผมไป save กับไอ้นั่นก่อน นี่เขาพูดอะไรวะ โอเค ไม่น่ามีอะไร คือตอนนี้เราได้ของครบแล้ว เหลืออีกหนึ่งดวงวิญญาณ ซึ่ง กูต้องปลุกมึงไหมเนี่ย อันนี้โทริอิ ไม่รู้ save แล้ว โอ้ยนี่ไงกุญแจทั้งหก ทำไมถึงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอยังไม่ได้อีกหนึ่งดวงวิญญาณไงล่ะ เอ่อฮะ คุณทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ เอ่อบางทีโอนิกาวาระอาจจะรู้อะไรบางอย่าง ต้องไปคุยกับไอ้บ้านั่นใช่ไหมเนี่ย โอนิกาวาระ คุณรู้อะไรไหม โอ้ ฉันเข้าใจแล้ว เธอรวบรวมกุญแจสำคัญได้หมดแล้วสินะ ยังไงก็เถอะ เอ่อ อ่า ผลของคำสาปก็ยังไม่หายไป เอ่อ it seems we will need uh, satisfy ก็คือ satisfy เอ่อ เราต้องหาอะไรมาสังเวย อ่า คุณเห็นไอ้สีแดงตรง อ่า หลุมศพข้างนอกนั้นไหมล่ะ มันเป็นคือดวงจิตของใครสักคนที่ตายนี่ แล้วก็ is แล้วก็จะมีชื่อในหลุมศพตรงนั้น คุณต้องสังเวยเขาเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของเธอให้เป็นอิสระ ก็คือไอ้นี่ครับ Misao นะ อ่า มันตอนนี้ต้องใช้ มันมีสี่หลุมศพ แล้วก็ so there must be four name Three of ตอนนี้หลุมศพนั้น อ่ามีชื่อของพวกเขาแล้วสามคน เหลือแค่คนเดียว Someone must ต้องมีคนสุดท้ายที่ต้องเป็นคนสังเวย อ่าอย่างนั้นฉันจะ ฉันจะเป็นคนสังเวยเอง แต่นั่นเป็นไปได้ยากเลยนะ ทูสทูมอ่าบอน ต้องเป็นคนที่เกิดจากคนที่เธอเกลียดจริงๆ ฉัน พนันอ่าฉันแน่ใจเลยว่าเขาไม่ได้ รังเกียจเธอเลสเมน โอเค You set out to save her คุณ คุณจำเป็นต้องช่วยเธอ เพราะฉะนั้น คุณช่วยเธอ แต่เพราะฉะนั้นเธอก็จะไม่เกลียดคน โอ้ย แต่คนอื่นๆที่ยังมีชีวิตอยู่บางที คุณลองคิดสิว่าใครที่ ต้องเป็นคนถูกสังเวย คนที่ Misao เกลียด เป็นไปได้ไหมว่าโทมะวะ ไม่ได้ดี แต่โทมะมัน ไอ้คู่เหรอ เอออะไรกันนะ อ่าคำสาปยังไม่หายไปงั้นเหรอ บางที Misao อาจจะเกลียดเขาก็ได้ แต่เขา because เพราะเขา ไม่เคยฟังเธอเลยเลย so if I satisfy him หลังจากนั้น เอาเลยไหมล่ะ อ่า เลือดฉันไม่หยุดไหลเลย เอ่อคุณคะ ถึงมันจะไม่เป็นไรก็เถอะ คุณจะต้อง ดีขึ้น เร็วๆนี้แน่นอน เรียบร้อย ผมว่ามัน คือมันชอบโทมะเว้ย ได้ปะวะ คือด้วยความที่ โอ้โห ไปซ่อนใต้โต๊ะด้วย เก็บงานจัด คือไอ้ครูอ่ะผมว่ามันฆ่า ไอ้นี่เว้ย มันฆ่าอายากะเพื่อเราเว้ย เฮ้ยนี่ไงสีแดงแล้วไปตามก่อนมันก็ยังไม่ตื่นมึงนอนไปนอนตลอดกาลเลยนะไม่อยู่ละ นอนไปเลย อืมไม่ปลุกด้วยไปละ เจอกันเพื่อน ได้ยัง โทมะ เออฉันได้ยิน อะไรกราสเซชิก ได้ยินเสียงกระจกอะ เธอทำทุกอย่าง you done everything you need to do เธอทำสิ่งที่ต้องทำหมดแล้วใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นไหม อ่านี่คือกุญแจหลักสำคัญ ตอนนี้ Misao should be safe ตอนนี้ Misao ปลอดภัยแล้ว อะไรอะ เฮ้ย แสงส่องมาที่เรา Misao ฉันพนันได้เลยว่าเธอ เอ่อเธออะไร what happened if you มีบางอย่างที่อยากจะพูด ถ้าเธอไม่ต้องการที่จะให้รูปพวกนี้ อ่าออก โดนอะไรโดนส่งออกไปแล้วก็ เธอน่าจะเธอน่าจะรู้ดีนะ Obedient girl เธอควรจะเชื่อฟังฉันนะ เอาละ อ่า now keep her lot of give her lot of love ให้เธออยู่กับ รักมากๆกัน เดี๋ยวใครอ่ะ อย่าบอกนะว่า โอ้โห เรียบร้อยครับ หยุดทีไม่เอาอีกแล้ว อ่ามีใครอยู่ในนั้นไหม เฮ้ย เดี๋ยว อาจารย์เหรอ อย่าซ่อนไปเลย ออกมานี่สิ คุณละครูคุณละตาแล้วเหรอ เออ นี่เธอทำอะไรอยู่ที่เนี่ย นี่มันห้องน้ำเด็กผู้ชายนะ เออ ครูคะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ร้องไห้ อย่าบอกนะครูคนดีเราตีผิดคนนะ อืม ตอนนี้ใจเย็นลงยังล่ะ ค่ะ อืม เอ่อ ถ้าเกิดอะไรขึ้น you something happen to you เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอสามารถบอกฉันเกี่ยวกับปัญหาของเธอได้นะ We can discuss it all you like พวกเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน ฮะ จากนั้นแล้วเขาก็ฟัง Misao พูด เออ she visit me เธอมาหาฉันหลังจากนั้นแล้วเธอก็หายตัวไป เธอพูด บางอย่างเกี่ยวกับ แต่ ฉันค่อนข้างยุ่ง ฉันเลยไม่มีเวลาฟังเธอเลย ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวด แต่ฉัน I can help แต่ฉันช่วยเธอไว้ไม่ได้ If I had heard her out อ๋อ เธอคงจะไม่หายตัวไป ทำไมอาจารย์คุรตะถึงโกหก ฉันอย่างนั้นนะ อ่า Is this something you can tell me มีมีอะไรที่เธอไม่สามารถบอกฉันได้ใช่ไหม ครูคะเออขึ้นหมู หนูอกหักค่ะ หนูมันโง่เอง ที่มัน อะไรอะ shutting myself แล้วก็ปิดประตูอยู่ในห้องน้ำอย่างนั้น อืม อย่ากังวลไปเลย I I will remain the same way all night เดี๋ยว ถ้าเธอปฏิเสธนะ คุณจะ you experience it too คุณก็เคยเจออย่างนั้นเหมือนกันเหรอคะ คุณคุรตะ uh, you find it odd แล้วเธอคิดว่า เธอคิดว่ามันแปลกไหมล่ะ ที่เกิดขึ้นกับฉันอ่าค่ะ ค่อนข้างที่จะ จะ that you rise so nice เพราะคุณเป็นคนที่ดีมาก แล้วก็ทุกๆคนชอบคุณด้วย จริงๆนะ <laughs> ดีงั้นเหรอ ฉันละเบื่อกับคำพูดแบบนั้นจริงๆ มันเป็นคำอะไร ที่นักเรียนพูดกันตลอดทุกวันเลย หนูเข้าใจค่ะ มันน่าเบื่อใช่ไหมที่ต้องฟังคำแบบนั้น เหมือนกับหนู แน่นอนว่าไม่ เธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากเลยล่ะ ครูคะ อ่า you not like เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่โง่เลยอ่ะ จริงๆนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ใจดี และอ่อนโยน ฉันแต่ชอบ เด็กผู้หญิงแบบเธอจริงๆ เดี๋ยว จูบกันแล้ว Misao ครูคะ ปล่อยหนูไปเถอะค่ะขอร้อง ดูมือเธอสิ สวยจังเลยนะ นี่มันไม่ตลกแล้วนะคะครู เธอสวยจังเลยนะ Misao หืม เออ ไม่ Misao ทำไมเธอต้องหนีไปด้วยล่ะ เธอเกลียดฉันนั่นเหรอ เจ้าโอ้ย เธอยกย่องคนอย่างฉัน รักฉันไม่ใช่งั้นเหรอ มานี่สิ วิ่งเร็ว เปิดไม่ออกทำไม ผมว่าอะไรวะ I made it that way เพราะฉันล็อกมันไว้แล้วไงล่ะ มีใครมารบกวนพวกเราได้แล้วล่ะ ไม่นะ เปิดที่ไม่ ไม่จริง ไอ้ไอ้ครูเวร ไม่ออกไปนะ เฮ้ยทำไมเมาส์ขึ้นนั้น เรียบร้อย โอ้โห ไม่ เอ่อ ต้องขอให้ใช้วิจารณญาณ ในการรับชมจริงๆ ทำไม ทำไมเธอถึงปฏิเสธฉัน ทำไม ไม่มีใครเคยทำอย่างนั้นกับฉัน ไม่เคย เอ้า ทำอะไรต่อ เดี๋ยว เธอตอนนี้ เธอเป็นของฉันแล้ว เรียบร้อย ไอ้ครูเวนนี่ อ๋อ แล้วมันเอามาขุด วิแขนขาหายหมดเลยครับ นั่นมัน อาจารย์คุรตะ ฆ่า Misao โรงเรียนกลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว Misao เรียกฉัน เฮ้ นี่เธอจะไปไหนล่ะ เอาแล้ว โทมะดีนะเอา ตีอาจารย์อะ ตีถูกคนเฮ้ยนี่ไง โอ้ร้องไห้เลยครับ โอ้อ๋อเนี่ยรอยโดนบีบคออ๋อ คือมันหงุดหงิดครับคืออันนี้ไม่ได้ข่มขืนนะ คือโดนบีบคอครับ อาจจะตอนหนีโดนตบอาจจะโกรธด้วยแหละ Misao ฉันเจอเธอแล้ว ขอบคุณที่หาฉันนะ Misao ท้องฟ้าช่างแจ่มใสเหลือเกิน Misao ตอนนี้เธอเป็นอิสระจาก จากความทุกข์ทรมานแล้วนะ มาครับอ่า อ่านี่มันคือห้องสภานักเรียนอย่างนั้นเหรอ ฉัน ที่จริงฉันควรจะบอก อ่าขอบคุณโอโอนิกาวาระหน่อยอะ หวังว่าเขาจะอยู่ข้างในนะ เย้ย เอ่อนี่ เธอมาทำอะไรข้างนอกนี่ล่ะเอ่อนี่ คุณ มีเอ่อคุณโอนิกาวาระอยู่ในนั้นไหม โอนิกาวาระงั้นเหรอใครล่ะ อ่ะโอนิกาวาระก็ คนที่อยู่ในห้องสภานักเรียนประธานไงล่ะ นี่บ้าอะไรของเธอเนี่ยเธอพูดบ้าอะไรกัน ฉันเนี่ยประธานนักเรียนของสภานักเรียน แล้วก็ฉันไม่เคยได้ยิน ไม่มีโอนิกาวาระเคยอยู่ใน ห้องสภานักเรียนมาก่อนเลยนะ เอ้า เพลงอะตัวละครลับ เดี๋ยวหัวโล้นใครอะ ทุกๆอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม อายากะ โยชิโนะ ทั้งหมดนั้น เลสอากรหายไป ไปพักผ่อนหมดแล้วเออ แล้วก็อาจารย์มิส อ่าอาจารย์คุระตะ เป็นคนที่ฆ่า Misao แต่ไม่เคยมีใครสนใจ แล้วก็คนที่ตายไปจาก ตายไปในโลกอื่น ถูกลบไป erase from exile existence ถูกลบไปจากการดำเนินชีวิตของเราก็เหมือนแบบประมาณแบบ คือหายไปเลยคือไม่มีใครสนใจ แต่ ฉันจะไม่ลืมเลย ว่าโยชิโนะ และ คุระตะทำอะไรกับ Misao เออโยชิโนะกับคุระตะนี่มันทำเยอะนะ ไหนจะมีโอโตเมะอีกอะ เอ่อ probably be forgotten ฉันจะไม่ลืม กับสิ่งที่เกิดกับ Misao ได้เลย ฉันหวังว่า โอนิกาวาระ อะไรอะ ฉันว่าถ้า คุณโอนิกาวาระตายในโลกอื่นเหมือนกัน ฮ่า ฉันว่าไม่หรอก เอ่อฉันแค่สงสัยมันอะ เออ ฉันไม่เคยเห็นโอนิกาวาระหรือ ทวิแลนดี้ทั้งคู่ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา แต่เขาเป็นคนที่แปลกๆอยู่ นี่เธอตรงนั้นน่ะ อ่า หันมาสนใจสิ่งที่ฉันกำลังสอนซะเออขอโทษค่ะ อืม เนี่ยเพื่อนขำกันใหญ่ไอเด็กข้างหลังนี่มันก็ยังกินข้าวไม่เลิกนะ Misao ก็ยังคงหายตัวต่อไป และร่างกายของเธอก็ อ่าร่างและร่างกายของเธอฉันเป็นคนที่ เจอคนที่หายไป บางทีชีวิว บางทีเธอ อาจจะไม่เคยถูกค้นเจอเลยก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ Misao ก็ยังคงยิ้ม แล้วก็ in the end กับ ตอนสุดท้ายอยู่ ฉันเชื่อว่า ฉันเชื่อว่าเธอก็ยัง อ่าไม่ใช่ ฉันเชื่อว่าเธอรอดพ้นจากความเจ็บปวดนั้นแล้วล่ะ ฉันดีใจนะ ดีใจด้วยนะ Misao โถมะชิบหายแล้ว <laughs> เมื่อกี้หล่อนจริง ลืมไปเลยว่ามีคนสุดท้าย นะครับโอเค ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ ทุก part ที่ผ่านมาแล้วครับผมก็ เดี๋ยวผมจะ ย้อน comeback ไปตอนช่วง ที่เราเจออ่าที่มันให้เลือกนะครับว่าเราจะจัดการเราจะสังเวยใครนะครับว่าระหว่าง อ่าไอครูนะครับกับไอโทมะเนี่ยว่าเราจะสังเวยใครนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองสังเวยโทมะเนาะแล้วก็จะดูว่าอีกฉากจบหนึ่งเป็นไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ โอเคเดี๋ยว มาเจอกันครับ มาครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นฉากที่ อ่าเดี๋ยวหาคนสังเวยเนาะเดี๋ยวผมก็จะจัดการเลยแล้วกัน อืม จัดการโทมะเลยไหม สั่งเบอร์โทมะไป อ่า Misao ยกโทษให้ฉันด้วย ความผิดของเธอ ความผิด is after love ไลเรียบร้อย หัวแบะ มันค่อนข้างมีฉากจบหลายฉาก โอเคเดี๋ยวไปช่วยครูก่อน เอออะไรกันคำสาปยังไม่ไปอีกเหรอ อ๋อแปลอ๋อแปลว่าเออใช่ใช่ใช่ เหมือนของ เรียบร้อยสั่งเวยครบ ไป คือที่ผมได้ N ไปมัน normal N ปกติด้วยไง สองเลยนะ เออ ครูครูคุราตะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยเหรอ อ่าหนูเจอกุญแจหลักแล้วตอนนี้ Misao ก็ควรจะ ถูก อ่าตอนนี้ Misao ก็ ถูกช่วยเหลือเรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้จะเป็นความจริงนะครับ ก็ใครเคยเห็นไปแล้วก็ นะมันก็ยังเหมือนเดิมนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะครับ เรียบร้อย ความจริงจะถูกเปิดเผย ผมไม่รู้ว่าเอา bad end แล้วก็ end อื่นๆนี่เอายังไงนะเดี๋ยวก็ จะไปกะจะไปนั่งเก็บ achievement อยู่ นั่นมัน ดูท้องฟ้านั่นสิตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วต้องขอบคุณพระเจ้าที่ เอ่อคำสาปนั้นหายไปแล้ว ครู คุณ คา Misao อ้ายเธอเห็นแล้วงั้นเหรอ เธอเห็นหมดแล้วเธอก็เห็นเหมือนกันสินะ นี่เขาฆ่า นี่เขาจะฆ่าฉันเหมือนกันนี่เหรอ นี่ครูฉัน หนู หนูยังไม่บอกใครหรอก ฉันจะหนีออกไปจากที่นี่ หนูจะ หนูสัญญาเลยอะนะครู ครูคะเรียบร้อย มิโฮะ มีชื่อด้วยเว้ย <laughs> นี่น่าจะโดนมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเธอยังไม่กลับบ้านอีกล่ะ เอ้ยครูคะ ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะ เธอบอกฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ เออไอแฮท ฉันหนูทะเลาะ กับเพื่อนนิดหน่อย มันเป็นความผิดของหนู แต่เธอบอกว่าเธอไม่เคยเป็นเพื่อนกับหนูเลย อืม อืมฉันเข้าใจแล้ว มาโฮ Is only มิโฮกับมาโฮอ๋อ มาโฮคือคนเดียวที่ I have only one I have คือคนเดียวที่หนูมีอ่ะ ถ้าไม่มีมาโฮแล้วก็หนูต้องโดดเดี่ยว จ้าใจเย็นๆก่อนนะ เอาเวลาแบบนี้ฉัน ฉันว่าเธอคงจะให้อภัยเธอแหละ Lift your spirit จิตวิญญาณของเธอ ถ้าเธอยัง ร้องไห้ไม่หยุด อ่า ถ้าเธอร้องไห้อยู่ที่นี่มันก็ไม่เปลี่ยนอะไรไปเลยนะ งั้นเหรอคะ ใช่ เธอจะตกสู่ความมืด อ่า ตอนนี้ไม่ใช่ดิ เอ่อ ตอนนี้มันก็มืดแล้ว เธอควรจะกลับบ้านนะ เดี๋ยวฉันจะไป เดี๋ยวฉันจะไปส่งเธอเอง นั่นไง ไอ้ครูเวรนี่ ส่งมึง ส่งศพมาดิ เดี๋ยวฉันจะส่งเธอกลับบ้านเก่าเอง ครูเวรนี่เอ้ย งั้นผมต้องขอขอบคุณ ทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึง part สุดท้ายกันด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับ part สุดท้ายเนาะแล้วก็ได้รู้ความจริงทั้งสองฝ่ายนะครับ ว่าไอ้ครูเวนี่มันทำอะไรนะครับ เกิดขึ้น ก็ไอ้ที่อายากะตายอาจจะเป็นเพราะ ต่อสู้ และที่ครูมันมีแผลด้วยอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่เพราะ bad end อาจจะไม่ใช่เพราะ อ่าเพราะผีนะครับ หรือ monster อะไรมันเกิดที่ครูนะครับผมเนื่องจาก เหมือน อายากะอาจจะรู้อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็กลัวแล้วก็ โดนครูฆ่านะครับ นะ อย่างที่เราเข้าไปแล้วก็เจอครูแม่งจัดการเรานะครับ โอเค ก็สำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้ากันนะครับผมไม่รู้ว่า จะมีเรื่องราวอะไรกันอีกนะครับเดี๋ยว ไอ้ truth ตรงนี้กับไอ้ตรงนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นร่างเล่นให้ จบก่อน นะครับ โอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
You, without you.